สวัสดีค่ะ 2 เดือนอีกแล้วก็วันนี้มาอัปเดตนะคะ favorite ของเดือน มิถุนากับเดือนกรกฎานะคะ เดือนนี้มาเร็วนิดหนึ่งนะคะ ก็มีเวลาที่จะทำคลิปให้ทุกคนได้ดูกันก็ถือโอกาสมาอัปเดตนะคะ ไอเทมช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาที่ใช้บ่อยประทับใจแล้วก็กรี๊ดมากๆนะคะ รวมทุกอย่างอยู่ในคลิปเดียวนะคะ ก็ วันนี้ก็มาดูกันเลยดีกว่า ไล่ตั้งแต่ช่วง cleansing เลยนะคะ ก็ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมจากคลิปที่แล้วนะคะ สกินแคร์ที่ใช้ช่วงเป็นสิว ค่ะลอง search ดูได้นะคะ ก็ยังเป็นกระบวนการเดิมๆ สิ่งที่ใช้ก็ยังเดิมๆนะคะ มีเปลี่ยนมาตัวหนึ่งก็คือ cleansing gel ไปเจอกับ cleansing gel ตัวหนึ่งที่เป็น cleansing gel ที่ไม่มีฟองจริงๆเลยนะคะ ก็ คือตัวนี้เลย Deep Cleansing Gel นะคะของ ORP Tokyo นะคะ เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่น เมย์เคยใช้สเปรย์ของเขาสเปรย์น้ำแร่นะคะ ก็ความจริงมันก็ไม่ได้รู้สึกวิเศษวิโสอะไรนักหรอก แต่ว่าด้วยแบรนด์นี้เขาจะมีตัวหนึ่งเป็น cleansing oil ที่ได้รับรางวัลคอสเมคือรับรางวัลการจัดอันดับ ผลิตภัณฑ์ใช้ดีของญี่ปุ่นนะคะ รางวัลคอสเมเนี่ย ก็คือเจ้ายี่ห้อนี้ ORP Tokyo เนี่ยลายของ cleansing oil เขาเนี่ยได้รับรางวัลที่ 1 ของ Cosme นะคะ ก็เลยสนใจยี่ห้อนี้แล้วเหลือบไปเห็นว่ามันมี Deep Cleansing Gel ซึ่งเมย์เนี่ย อย่างที่เคยเกริ่นไว้แล้วว่าชอบที่จะใช้ cleansing gel มากที่สุด และผิวเนี่ยเหมาะกับ cleansing gel มากที่สุดนะคะ ก็เลยสอยมาลองตอนที่ไปเที่ยวญี่ปุ่นนะคะ สัปดาห์หนึ่งทั้งสัปดาห์ก็ใช้เจ้าตัวนี้อย่างเดียวเลยนะคะ ก็ มันสามารถที่จะทำความสะอาด เมคอัพที่เมย์แต่งหนักๆเนี่ยได้ค่อนข้างดีมาก คือหลุดหมด คือวิธีใช้คือว่าปั๊มออกมาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อเจล แล้วก็วนเหมือน cleansing oil เลย แต่ว่าเนื้อมันจะไม่ได้เป็น oil นะคะ มันก็จะเหมือนเจล มันก็จะ run บนผิวไปเรื่อยๆ เมย์ก็จะ คลึงไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นก็ล้างออก มันก็จะเปลี่ยนเป็นน้ำขุ่นๆที่เก็บ พวกรองพื้น เก็บพวกเมคอัพของเราเนี่ยออกมาหมดแล้วนะคะ แล้วที่สำคัญคือหลังจากล้างเนี่ยผิวไม่แห้งตึงเลยนะคะ ก็ประทับใจและชอบมาก แต่ที่มันมีข้อเสียคือมันหายาก ในส่วนของ Foundation เดือนนี้หลังจากที่ Favorite ตั้งแต่เริ่ม Favorite มาเนี่ย นอกจากนาเชียโกตัวเดียว ก็เป็นแป้งผสมรองพื้นมาตลอดที่เมย์ favorite นะคะ เพราะว่าหลังจากที่ใช้นาเชียโกตัวนั้น ก็ มีอาการหยุดหยุดหยุดแต่งหน้าไปใช้แป้งผสมรองพื้นตลอดนะคะ เป็นสิวเยอะอะไรช่วงนั้นนะคะ ไม่ได้บอกว่าเป็นสิวเพราะนานนะ แต่หมายถึงว่าหลังจากนั้นดูแลผิวไม่ค่อยดีเลยใช้แป้งผสมรองพื้นนะคะ ก็กลับมาใช้รองพื้นได้อีกแล้วนะคะ ก็เป็นตัวนี้ Bourjois Healthy Mix Serum Gel Foundation ยังคงเป็นไอเทมที่ยังไม่มีขายในไทยนะคะ แต่มันถูกใจจริงๆ ถึงเอามา favorite ให้ดูกันนะคะ เป็นเจ้าแบรนด์ตัวนี้เป็นฝั่งของฝั่งยุโรป ตัวนี้เมย์เห็นใน Pixie Woo Pixie to Woo กูรูฝั่งอังกฤษหลายๆท่านนะคะ ที่เขาใช้กัน เมย์ก็เลยไปเจอที่ญี่ปุ่นมาพอดี ก็เลยสอยมาซะเลยตัวนี้ที่ญี่ปุ่นขายอยู่ 4 เฉด เมย์ก็เลือกเบอร์ 53 มา ตัวนี้เป็น Light Beige Light Beige นะคะ ก็เป็นเจล foundation ตัวนี้สำหรับเมย์เนี่ยความรู้สึกที่ทาคือว่า 1 เนื้อเบานะคะ ไม่หนักหน้าเลย 2 คือ ปกปิดได้อยู่ในระดับ น้อยถึงปานกลาง คือรอบแรกที่ลงเนี่ยจะยังปกปิดได้บ้าง แต่ถ้าอยากจะให้ปกปิดเพิ่มขึ้นเนี่ย มันสามารถบิวได้ไง คือสามารถลงเพิ่มได้ไม่ดูหนาเตอะ ค่อนข้างที่จะให้ผิวที่ดูสุขภาพดี คือไม่มี shimmer นะ แต่ให้ความรู้สึก glow รู้สึกเงานิดๆนะคะ ไม่ได้ดูหน้ามันใช้แล้วไม่เป็นสิวไม่อุดตัน ตัวที่กรี๊ดมากมี SPF 10 นะคะ PA บวกบวก ไซส์อยู่ที่ 30 ml ถ้าราคาอยู่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะ 2,100 เยนอยู่ที่ประมาณ 800 บาท แปรงที่ใช้คู่กับเจล foundation ตัวเมื่อกี้นะคะ จะใช้อยู่ประจำคือ Sigma Angle Top Kabuki F84 ตัวนี้จะ favorite ไปหลายครั้งแล้วมั้ง คือเป็นแปรงที่ใช้กับรองพื้นที่เมย์ชอบที่สุดนะคะ เนื่องจากมันเป็น angle มันค่อนข้างที่จะมีรอยส่วนโค้งส่วนเว้าที่มันจะเข้าผิวได้ง่ายแบบนี้ มันเข้าได้ทุกส่วนกลายเป็นแปรงตัวเดียวของ Sigmax ที่ใช้บ่อยมากที่สุด รองมาถึงจะเป็นตัวที่เป็น flat top นะคะ ต่อไปมาถึงแปรงอีกยี่ห้อหนึ่งนะคะ ปกติเมย์ใช้ Sigma มาตลอดนะคะ ช่วง 2 เดือนที่ผ่านมาเคยเห่อไปแล้วใน Instagram มันเป็นแปรงปัดแป้ง แปรงปัดแก้มอันใหม่ที่เมย์ซอยมาก็คือนี่เลย Real Technique Brush นะคะ สภาพยับเยินนิดนึง เนื่องจากว่าใช้ทุกวันยังไม่มีเวลาล้าง มันเป็นแปรงปัดแป้งนะคะ ตัวนี้จะเป็นแปรงปัดแป้ง ซึ่งมีลักษณะค่อนข้างใหญ่ นี่ ค่อนข้างใหญ่เหมือนกันนะคะ เป็นแปรงที่ขนนุ่มมาก ไม่บาดผิว สะดวกใช้ง่าย ไม่รู้สึกกระทบกระเทือนผิวใดๆเลย brush นะคะ ก็คือแปรงปัดแก้มนั่นแหละ จะมีลักษณะเป็นพุ่มใหญ่ๆนะคะ ไอ้สองตัวเนี้ยมันเป็น Real Technique เนี่ย ถ้าใครดู YouTube เหมือนกันนะคะ จาก Pixie Woo นะคะ แปรงตัวนี้ก็เป็นลายของเขาเป็นพี่น้องนะคะ ตระกูล Samantha Chapman นะคะ คนน้องนะคะ Samantha Chapman นะคะ เขาก็ผลิตลายเมคอัพแปรงเมคอัพตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ตัวเนี้ย ขนนุ่ม ขนดีมาก ไม่บาดหน้านุ่มมากๆนะคะสองตัวนี้เลย ตัวนี้มันก็จะเป็นทรงแบบปัดแก้ม ก็จะเป็นพุ่มใหญ่ๆ ค่อนข้างจะใหญ่นิดนึง แต่เป็นพุ่มที่แบบ มัน blend สี blush on ได้ค่อนข้างที่จะนัวและแบบเป็นธรรมชาติอะคือใช้ได้ทั้ง blush เนื้อครีม แล้วก็เป็น blush แบบฝุ่นนะคะ เมย์ก็ชอบใช้ตัวนี้มาก มันปัดแล้วมันรู้สึกไม่ต้องระวัง คือมันค่อนข้างที่จะเกลี่ยดี ส่วนของตานะคะก็ จะเริ่มจากราคาไม่แพงก่อนแล้วกัน นี่เพิ่งได้มาไม่กี่วันเลยนะคะ เอามา favorite เลยก็คือเป็นของ Love Beauty for Forever 21 นะคะ เป็นแบรนด์ที่เขาจะขายพวกไอเทมเบตเตอร์เลตสำหรับผู้หญิงเนี่ยใน Forever 21 อยู่ แล้วเมย์ไปซื้อเสื้อผ้าเมื่อวันก่อนแล้วเห็นมาว่าเอ้ยเขามีอายแชโดว์ด้วยอะไรเงี้ย ก็ไปลองมาสีหนึ่งเนื่องจากสีมันสวย ก็เป็นโทนสีน้ำตาลแบบนี้ เป็นออกสีชมพูน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ 4 เฉดตั้งแต่อ่อนไล่จนถึงเข้ม ตอนแรกคิดว่า pigment จะงั้นๆ ปรากฏว่าดีมาก วันนี้เมย์ก็ใช้นะคะ palette นี้นะคะในการแต่งตา มันเป็นอายแชโดว์ที่ shimmer นะ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกที่ว่าไม่ได้รู้สึกว่ามัน shimmer มากเกินไป มันค่อนข้างที่จะเล่นแสงได้ดี และสวย 150 บาท แพ็กเกจกองแกงเนี่ยแหละ แต่ว่าเนื้ออายแชโดว์ค่อนข้างดีมากเลยนะคะ 150 บาท นี่ก็ใครก็ไปลองดูกันได้นะคะที่ Forever 21 อ่ะ ให้ดูเลยว่าใช้บ่อยจริงๆนะคะ เป็นตัวไฮไลท์ที่เมย์เอามาใส่ Build Palette เองนะคะ ของ MAC สังเกตได้ว่าฝุ่นกับฟุ้งกระจายมาก เป็นสีที่สีเดียวกับผิว เนื้อ matte คือใช้ทุกวันนะคะ เมย์ใช้ในการไฮไลท์โหนกคิ้วตรงบริเวณนี้ในการแต่งตา จะมีเอามาทาบริเวณใต้ตาบ้างให้เป็นเหมือนกับการ clean ทุกอย่างบริเวณใต้ตาให้ใต้ตาเนี่ยมันดูสว่างขึ้น Estee Lauder Brow Volume Lifting Mascara ตัวนี้ได้มาจากกล่อง Pam Box ที่เพิ่งเห่อไป คลิปนะคะเดี๋ยวจะใส่ให้ด้านล่างนะคะ ก็ลองแล้วให้ความหนาได้ดีมาก คือพอตัวนี้มันเป็นเรื่องความหนาใช่ไหมเมย์เป็นคนขนตามีแต่ไม่หนามากนะคะ ก็ปัดตัวนี้มันเพิ่มความหนาให้ค่อนข้างดีมาก แล้วตามด้วยตัวนี้ซึ่งพยุงขนตาให้ดูยาวขึ้น คือแบบเป็นคู่ที่ลงตัว Blush on มีสองระดับราคาเลย ก็คืออย่างอันแรกคือเป็น Etude House Face Color Corset นะคะ เบอร์ 5 Orange Mango Fit สี Peach เนื้อ matte ใช้ง่ายกับทุกเมคอัพ ไม่มี shimmer ปัดง่าย หาซื้อง่าย กับอีกอันนึงเป็น Blush On เนื้อ shimmer นิดนึงนะคะของ MAC อันนี้เป็น Blush On เขาเรียก Mineral Blush ของ MAC นะคะ เป็นรุ่นที่เป็น Permanent มีขายอยู่ที่เคาน์เตอร์ตลอดเลยก็คือ Warm Soul ตัวนี้เป็น Blush On ที่ได้มาตั้งแต่ช่วงเริ่มแต่งหน้าแรกๆเลยนะคะ ซื้อมา สีสวยมากเป็นสีออกชมพูอมน้ำตาลนะคะ สุภาพปัดได้กับทุกเมคอัพ ทุกสถานการณ์ทุกโอกาส ทุกกาลเทศะแน่นอน อันนี้เป็น blush on กันตายอีกเหมือนกัน ก็ มีแบบ matte กับแบบ shimmer ลิปสติกเดือนนี้ปกติจะใช้เป็น tint ก็ยังคงใช้ tint บางๆอยู่นะคะ ยังไม่มีการทาลิปเยอะมาก แต่ว่าช่วงหลังๆนี่ได้ทาลิป แล้วประทับใจตัวนี้นะคะ เป็น Love Sugar Dramatic Rouge นะคะ ลิปสติก มีรีวิวใน Blog นะคะ เดี๋ยวจะให้ลิงก์ไว้ด้านล่างนะ เนื้อชุ่มอีกเหมือนกัน หลายคนจะทราบนะคะว่าเมย์ชอบลิปสติกเนื้อชุ่มนะคะ ตัวนี้ชุ่มดีมากแล้วสีเดียวกับสีปากนะคะ ก็ เป็นลิปสติกที่ใช้ทุกวันตอนนี้ สีที่ใช้คือ RD3 เนื้อดีมากนะคะ เป็นรุ่นเดียวของ Love Sugar ที่เมย์รู้สึกว่าดีที่สุดในบรรดารุ่นทั้งหมดของ Love Sugar ที่มีนะคะ แพ็กเกจก็อลังการงานสร้างสวยงามผู้หญิงชอบนะคะ มาถึงตัวสุดท้ายเรื่องผมนะคะ ก็ favorite ครั้งที่แล้วพูดในส่วนของ oil บำรุงผมไปใช่ไหมเอ่ย เดือนนี้ใช้มาหลายเดือนแล้วแหละความจริง 3-4 เดือนนะคะ แต่ไม่เคยมา favorite กันเลยสักทีนึง เป็นอุปกรณ์ทำผมแกนม้วนที่เมย์ชอบที่สุด ตอนนี้ ก็คือได้ลองหลายรุ่นหลายแบบนะคะ แต่ว่าตัวที่ยังชอบที่สุดก็ยังคงเป็นตัวนี้ก็คือตัวนี้เลย ลาชาชา Super Jumbo จะมี Jumbo Curl แกนจะเล็กกว่านี้กับตัวนี้เป็นซูเปอร์นะคะ ใหญ่มากเห็นไหม ทุกคนว่าใหญ่คือมันเป็นแกนม้วนผมที่ค่อนข้างใหญ่มาก มันก็เลยทำลอนได้ค่อนข้างที่จะเป็นลอนคลายลอนใหญ่นะคะ ตัวนี้ ประทับใจมากเป็นลูกรักที่สุด เนื่องจากว่าเป็นคนชอบลอนคลายๆนะคะ ตัวนี้จึงตอบสนองโจทย์ตัวเองได้ค่อนข้างดีแล้วคือประเด็นคือเมย์จะเป็นคนที่ลอนค่อนข้างจะอยู่นาน คือใช้เจ้าตัวนี้ด้วยแล้วมันรู้สึกคือลอนมันไม่ได้คลายง่ายๆในความรู้สึกของเมย์เพราะว่าหนึ่งเมย์เป็นคนผมค่อนข้างแห้งนะคะ การอยู่ลอนของมันเนี่ยมันเลยค่อนข้างอยู่นานสำหรับคนที่ผมมีน้ำหนักมากๆเนี่ยการใช้ลอนแกนใหญ่ๆอย่างนี้อาจจะทำให้เกิดปัญหาแบบ ผมมันทิ้งตัวเร็วอาจจะคลายเร็วนะคะ แต่ส่วนอย่างเมย์เนี้ยมันค่อนข้างที่จะอยู่นาน แล้วก็ เจ้าตัวทัวร์มาลีนตัวนี้เมย์ว่ามันช่วยทำให้ผมเนี่ยหลังจากเมย์ม้วนนะมันขึ้นเงา อันนี้เป็นส่วนตัวเลยจริงๆ เพราะว่าเมย์เป็นคนผมค่อนข้างแห้งนะคะ แต่เวลาม้วนลอนทุกครั้งจะสังเกตว่าผมตัวเองมันจะค่อนข้างเงาขึ้น ตัวนี้เป็น favorite มากๆนะโอเคนะคะ หมดแล้วก็นานมากทีเดียวสำหรับ favorite เดือนนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ ใครมีอะไรถูกใจนะคะสำหรับเดือนนี้ใครใช้อะไรแล้วชอบแล้วว่าดีนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ได้เหมือนกันนะ ถือว่าเมย์มาเป็นอีกเสียงหนึ่งนะคะ ที่บอกต่อละกันนะว่าอะไรใช้ดีบ้างนะคะ ก็สิ่งสำคัญคือการลองด้วยตัวเองนะคะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ไอเทมไหนที่มีในไทยนะคะ ก็สามารถไปลองเล่นกันดูที่เคาน์เตอร์ได้นะคะ แล้วค่อยตัดสินใจซื้อละกันเนอะก็วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย